ใครมึงใครเนี่ย โอ้เกลียด Hasbro อะ ถ้าเกิดเพื่อนๆดูคลิปแล้วชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ Power Ranger Talk Talk ได้นะครับสวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะผมสแตม Power Ranger Talk Talk นะผมกับการรีวิว Power Ranger Lightning Collection นะฮะในวันนี้นะฮะเราจะมาแกะกล่องที่เรียกว่าพิเศษมากๆสำหรับผมนะครับผมเพราะว่า เป็นตัวละครที่มาจาก comic นะฮะ มันไม่มีตัวละครจาก comic ออกมาเยอะมากเท่าไหร่นะฮะถ้าเกิดถามผมจริงๆจังๆแล้วเนี่ย มันจะมีอยู่แค่แพ็คเดียวเองนะฮะก็คือตัวของ Psycho Green Ranger นะฮะซึ่งตอนนี้หายากไปแล้ว นะครับผมที่มาจาก comic นะซึ่งไอ้แพ็คเนี้ยก็เป็นอีกแพ็คหนึ่งที่มาจาก comic เหมือนกันนะฮะก็คือแพ็คนี้ครับนี่ นะฮะ เห็นไหมฮะว่าสีมันสลับกันนะฮะผมมันมาจากหัวเล่มหนึ่งของ Power Ranger จากค่าย Boom Studio นะฮะมาในน่าจะเป็น Go Go Power Ranger นะฮะ ก็เนื้อเรื่องเนี่ยก็คือ มันมีความผันผวนของพลังอะทำให้พวกเขาเนี่ยต้องสลับพลังที่ใช้กันประจำกัน ก็เลยมาเป็นทรงนี้นั่นเองนะครับผมคนที่เป็นสีแดงนะก็คือ Trini นะฮะส่วนคนที่เป็นสีเหลืองนะก็คือ Jason นั่นเองนะครับ ก็เบื้องต้นก็ มาในกล่องกระดาษ ซึ่งผมไม่ชอบเลยนะฮะแต่ว่าทำไงได้เราไม่มีทางให้เลือกเนาะมันไม่ได้จ่ายตังค์ด้วยว่าเอ้ยเอากล่องกระดาษ ถูกลง10 บาท ถูกลง100 200เงี้ยไม่ใช่นะฮะ ก็มียังไงก็ต้องซื้อไปอย่างนั้นนะเนาะมาดูข้างๆกันนะฮะข้างๆกล่องเนี่ยสวยมาก นะฮะ ไอ้คำว่า Mighty Morphin Power Ranger ตรงเนี้ยโอ้สวยสวยจริงๆนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็น หน้าของคนแปลงร่างก็สวยสวยนะฮะผมชอบ artwork นะแต่ว่า แบบเดิมดีกว่านะฮะแบบพลาสติกดีกว่านี่ข้างหลังก็จะเป็นการโชว์นะฮะว่ามีอะไรบ้างมีหัวนะฮะมี effect part อะไรมาให้ เรียบร้อยเลยนะครับก็เดี๋ยวมาแกะกันดีกว่านะฮะว่าในกล่องมีอะไรบ้าง เขามากับกล่องแบบ นะ กล่องพลาสติกบางๆอีกแล้วนะฮะเนี่ยยังไม่ทันแกะเลยมึงเห็นข้างในแล้วอ่ะ Hasbro ให้มันหนาๆหน่อย นะฮะ ติดก็เทปด้วย มีก็เทปมาให้อีกแล้วโอ้ my god แล้วก็ขาดไหม คือคนไหนที่เขาไม่ได้ซีเรียสเรื่องแพ็คอ่ะเขาคงไม่คิดอะไรนะแกะแกะเล่นไป แต่ผมซีเรียสไงมันไม่มีให้เก็บอ่ะ เราซื้อแล้วเราก็อยากได้แบบสภาพสมบูรณ์อ่ะ ผ่านไปนานๆแบบ เอามาหยิบดูอะไรเงี้ยมันก็สมบูรณ์ดีนะเราเล่นไปแล้วแต่ว่าเก็บสภาพเฮ้ยทำเป็นเล่น ติ๊กเกอร์แม่งเป็นไอ้นั่นเว้ยติ๊กเกอร์มันผมติ๊กเกอร์มันเป็นลายไอ้นี่ด้วยเขาทำติ๊กเกอร์เฉพาะมาหรือว่ามันติดมันมาลอกสีไอ้นี่หลุดไปวะ คงไม่หรอกมั้ง ก็โอเคนะ <laughs> ติ๊กเกอร์ก็มีลูกเล่นเหมือนกันนะแปลกดี เอา ใครมึงใครเนี่ย <laughs> เว้ย ผมได้หัวมา ทำไม Jason หน้าแบบเนี้ย เหมือนของปลอมเลยอ่ะ โอ้ โหน่าเกลียดจัง ใน comic เขาหลอกกว่านี้เยอะเลยนะฮะ ให้เพื่อนๆดูก่อน เนี่ยไอ้ที่มันเหมือนของเล่นกระตลาดเลยอ่ะ ไม่หล่อเลย นะครับ โอ้อยากจะร้องไห้ โอ้โหขา <laughs> มารีวิวกันดีกว่านะฮะ เดี๋ยวแกะให้หมดก่อนนะครับผม จะได้เห็นประทับใจทีเดียวตั้งแต่ตอนรีวิวเลยนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างของแต่ละตัวนะครับ ผมไม่อยากจะลุ้นที่นี่เลยว่ะ โอ้ ขาดแล้วนะฮะขาดไปเรียบร้อยแล้วฮะถุงขาดถุงเบอร์เกอร์ผมขาดแล้ว ค่อยหน้าเหมือนอาหมวยหน่อย นะครับ ขาแข็งเชียว ลงสีเลอะกว่างานหลุด QC อีกนะฮะ ก็โอเคเราแกะมาแล้วนะครับ อ๋อมันแยกแพ็คเว้ย นี่นะฮะ ตอนแรกผมก็นึกว่ามันยัดโอ้โหติดไปให้ทั่ว ตอนแรกผมก็นึกว่ามันเป็นแพ็ครวมยัดไว้ตรงกลางไม่ใช่เขาแยกของใครของมันนะฮะ โอ้เกลียดแฮสโบอะนะฮะ ถุงแม่งโคตรบางนะครับ เอาดูที่นี่ก่อนหยิบที่นี่มาแล้วอะ ก็ เดี๋ยวเราดูตรงตัวนี่ก่อนแล้วกันเนาะตัวโมเดลก่อนเดี๋ยว accessory เข้ามาดูทีหลังนะครับ หน้าตาของ Trini ก็มาแบบเนี้ยฮะ บานเลยเจ๊บานมากใน comic เขาน่ารักนะ หน้าเขาจะ มีความหน้าบานๆไม่บาน <laughs> หน้าไม่บานไอ้นี่หน้าบานกว่าเยอะเลยนะฮะ ผมไม่ได้บูลลี่ตัวละครนะแต่ว่าเขาทำมาหน้ากลมกว่าใน comic จริงๆนะครับผม อันนี้ก็ก้มหัวได้นะฮะให้ดูหัวงี้มาหัวงี้ก็รีวิวหัวงี้ก่อนก้มหัวได้นิดหน่อยนะฮะเงยหน้าไม่ได้นะฮะเพราะว่าติดผมนะครับ แขนก็ หมุนได้นะฮะ สองข้างหมุนได้แหละนะครับผมแขนเป็น butterfly เหมือนเดิมนะฮะนี่กางเข้ากางออกได้ นะฮะ ได้ แขนเป็นแบบที่ผมไม่ชอบนะฮะแต่ก็ช่างมันเถอะนะเลิกบ่นดีกว่าเพราะว่าทำไปเขาก็ทำอย่างนี้อยู่ดีนะครับผมก็หมุนได้นะฮะ นะครับแล้วก็ เป็น double joint นะฮะ แขนก็จะมีความชิดได้มากขึ้นนะฮะ เดี๋ยวผมค่อยเปรียบเทียบให้ดู โอ้เล่นยาก นี่นะฮะ เห็นไหมขยับเข้ามาได้มากขึ้นนะ เนี่ยขยับได้ถึงคอเลยนะฮะพอเป็น double joint นะฮะ เห็นไหม นะครับ อกก็หมุนได้ปกตินะฮะเมื่อกี้ดังกึกเลยนะ ก้มได้ ประมาณหนึ่ง เงยได้ประมาณหนึ่ง นะฮะ เอวหมุนไม่ได้นะครับ ขาก็เตะได้เท่านี้แหละเห็นไหมถ้าเป็นลาย มันก็มาตรฐานแล้วเนาะ แล้วลองดึงดิ พอดึงปุ๊บมันเตะขึ้นได้หน่อยหนึ่งเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะฮะ กางได้ไหมกางได้กางได้เยอะเลยนะครับ ต้นขาหมุนได้นะฮะ ปกติเลยปลายเท้ากดลงได้งัดขึ้นได้ ข้างๆได้นะครับ รองเท้าบูทหมุนได้นะฮะ เดี๋ยวมาดูที่ลุ้นที่สุดนะฮะของเล่นลายนี้โอเคขาดี โอเคสบายใจแล้วนะฮะ ประมาณนั้นแต่ว่าเปลี่ยนนะฮะ เขาเปลี่ยน ขาอย่างเงี้ยดีมากเลยถึงสีมันจะไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่กันตามนะฮะเดี๋ยวมาดูในรายละเอียดอีกทีแล้วกันเนาะเรื่องสี นะครับผมเปลี่ยนหัวได้ นี่นะฮะเปลี่ยนหัวนะครับ เป็นหัวได้จริงๆถามผมอะ มันหมุนได้มันหมุนได้มันโอเคมันเงยหน้าได้บ้าง มันก้มหน้าได้บ้างนะฮะแต่ถามผมนะมันเอาไปเล่นกับตัวของ Jason ได้ที่มันออกมาก่อนนั้นอะ แต่มันใหญ่ไป นิดนึง คุณไม่รู้สึกว่ามันใหญ่ไปเหรอผมว่ามันใหญ่ไป นะฮะมันก็เลยแบบ มันควรจะเล็กกว่านี้เพราะว่าตัว Trini เขาเล็กกว่านี้นะฮะ ก็ประมาณนั้นแหละนะครับโอ้โห ฉีกแม่ง เนี่ยดูหัว Trini ดิ เดี๋ยวลองเปลี่ยนหัวให้ดูหัวที่ผมมองว่ามัน โอ้ย จะหักไหมเนี่ย เนี่ยหัวมันเล็กกว่าเห็นปะ หัวมันพอดีกับตัวถามผมนะ หัวมันพอดีกับตัวมากกว่านี้นะฮะ ดูด้วยตาก็ นิดนึงนะฮะผมความรู้สึกผมคือมันนิดนึง หรือเปล่าวะหรือคิดไปเองไม่รู้แต่ผมรู้สึกว่าหัวตัวของ Trini มันเล็กกว่ามันดูสมกับตัวผู้หญิงมากกว่าเหมือนเขาไม่ได้ใช้หัวใหม่เขาใช้หัวเดิมเลยอะประมาณนั้น นะครับ มาเดี๋ยวดูรีวิวของ Trini ต่อให้เสร็จก่อนนะฮะ ก็ที่เขาให้มานะฮะก็จะมี อุปกรณ์นะครับผม power base power gun พวกเนี้ย3อันนะฮะสีก็ลงสีได้ ดีอยู่ละมั้งนะฮะ เนี่ยเขาให้มา3อันเหมือนเดิมอีกแล้ว นะครับหลังๆนี่ให้มาแบบนี้ตลอด แล้วปืนเนี่ยคิดว่าน่าจะใส่ effect part ได้นะฮะเพราะว่ามันมีรูตรงนี้ รูอยู่ข้างในนะฮะ เขาให้มือมาหนึ่งข้าง หนึ่งข้างเองเหรอวะ ให้เป็นมือกำปั้นมาอันหนึ่งนะครับผมทำไมมันให้มันน้อยอย่างเราทำร่วงวะ แล้วดูของ Jason ดิ หลังกล่องก็ได้ เอ้าชิบหายเขาให้มือมา2อันแล้วมือกูอยู่ไหน ผมหามือไม่เจอเดี๋ยวผมหามือเจอแล้วเดี๋ยวผมว่ากันอีกที นะฮะ ของ Jason ครบเปล่าวะ โอเคของ Jason ครบนะฮะ นะครับ มา ดูต่อเดี๋ยวผมก็มานั่งหามือก่อนมือหายไปไหนไม่รู้ นะฮะเขาให้ดาบมาซึ่งดาบก็เป็นดาบ ของ Jason เหมือนเดิมมันใหญ่เบ้งเลย นะฮะ เรียกว่าไม่รีอะไรเลยนะฮะรีสีอย่างเดียวนะครับผมกับตัวของ Trini ชุดแดงนี่นะ จริงๆสรีระของ body ของ Power Ranger เนี่ยเขาจะเปลี่ยนไปตามของ ผู้แปลงนะฮะไม่มีคำว่าเล็กไปพอดีไปใหญ่ไปนะฮะมันจะทำให้ฟิตกับพอดีกับหุ่นคนที่แปลงร่าง นะครับผม โอ้โหกำดาบใช่ไหมมิด อ่ะ ดาบใหญ่อย่างใหญ่เลย นะฮะแล้วก็เอฟเฟกต์เหมือนเดิมสีขุ่นขึ้น นะฮะ ก็ประมาณนี้ที่ได้มานะครับ ข้อมือผมหายไปไหนวะเนี่ยเดี๋ยวผมต้องมานั่งรื้ออีก อ๋อเจอแล้ว มืออยู่ในถุงนะฮะ เป็นมือแบนะครับผมเคยเห็นหลายตัวก็เป็นมืออย่างนี้แหละนะฮะ อุ้ยเครียดเว้ย รีวิวแบบไม่มีแพ็คพลาสติกที่มันล็อกมือไว้มันไม่เห็นไงก็จะเครียดอย่างนี้นะฮะ โอเคมาดู Jason กันต่อนะครับ ผมไม่ชอบหน้าจริงๆนะหน้าตาแม่งขี้เหร่หมดความหล่อของ Jason ใน comic มากเลยเขามีหัวนั้น Jason หล่อมากทีนี้ก็หล่อหล่อสวยทุกคนนะฮะหัวนั้นนะแต่ว่า เอาหัวเดิมมาทำจะเปลี่ยนสี นะฮะแล้วทำให้มันดีขึ้นไม่ได้ ทำให้มันแย่ลงซะเปล่าๆนะฮะกับหัวเนี่ยนะ ครับก็หมุนได้เอาคอหมุนได้ เงยหน้า แทบไม่ได้เลยนะฮะ ก้มหน้าได้นิดหน่อยนิดหน่อยจริงๆนะ แขนก็เป็น butterfly joint เหมือนเดิมนะฮะ หุบเข้ากางออกได้ปกติกางได้ ขึ้นมาเท่านี้ หมุนได้เท่านี้ แขนเป็นแบบที่ผมชอบแหละแต่ผมไม่ชอบตัวนี้ผมก็เลยรู้สึกว่าเฉยๆนะฮะ เป็น double joint นะครับผมมือก็เป็นมือปกติงัดขึ้นงัดลงนะฮะ ไม่รู้เมื่อไหร่ Hasbro จะแก้ตรงข้อมือสักทีผมว่าข้อมือมันทำให้แบบจุดขยับของลาย Lightning มันไปไม่สุดนะฮะ เนี่ย แล้วนิดนิดหน่อยหน่อยอ่ะทำไมไม่ทำให้แบบมันเดือยมันยาวกว่านี้วะ นะครับ เนี่ยเห็นไหมมันได้แค่เนี้ย นิดเดียวเองอ่ะทำไมคุณทำเดือยยาวกว่านี้มาหน่อยมันก็จะขยับได้เยอะขึ้นแล้วนะไม่รู้ทำไมนะฮะ อกหมุนได้นะฮะ นะครับผม ก้มได้ ถูกกองแกงนิดหน่อย เงยได้ นะฮะ เอาไว้เดี๋ยวไปรีวิวเปรียบเทียบกับตัว Jason อีกทีว่ามันมีอะไรต่างกันบ้างนะฮะ ขาก็แบบใหม่เนาะดึงลงได้แต่พอดึงปุ๊บเห็นไหมพอดึงปุ๊บขาไม่ขยับเลย นะฮะ ก็เอา ทำไมกางไม่ได้ ติดปืนนะฮะ ไม่ติดเว้ย โอ้ my god กางได้น้อยมากเลยอะนะฮะตัวเนี้ย ดึงมาแล้วก็ยังกางไม่ได้นะ ฮะแต่ก็เตะได้ประมาณเท่าเดิมแล้วผมคิดว่าน่าจะเหมือนโมเดลเดิมเลยเปลี่ยนขามั้งเนาะเหมือนตัวของ Jason เดิมเลย นะครับ ต้นขาหมุนได้ไหมหมุนได้ปกตินะฮะ โอ้เข่า หลวมโครก นะฮะ เข่าไม่ต้องลุ้นแล้วเนาะขยับได้อยู่แล้วแต่หลวมนะฮะ รองเท้าบูทหมุนได้นะครับผมปลายเท้าหมุนได้ กดได้เงยได้นะฮะ มาดูหัวกันบ้าง โอ้โห จะหักไหมวะ หัวกดยากมากเลย นะฮะพอใส่หัวเข้าไปแล้วเนี่ยคราวนี้มันไม่ได้ขยับหัวนะแม่งขยับทั้งคอนะฮะ แน่นจัดอะนะฮะผมว่าเงยหน้าได้น้อยลง นะครับผมคอทำไมมันยื่นจังเลย แต่มันดันได้แค่นี้จริงๆในรูปคอมันดูสั้นกว่านี้นะมันดูชิดตัวกว่านี้ นะครับผม ก็ที่ให้มาก็เหมือนกันนะฮะกับอาวุธเนาะ เนี่ยมาเหมือนกันเลยนะฮะ3ชิ้น นะครับผมคิดว่ามาตรฐานต่อไปของ Power Ranger งานกล่องพวกนี้น่าจะเป็น3ชิ้นตลอด นะครับผมก็ต้องมารอลุ้นนะฮะว่าในอนาคต ลายของตัวอื่นที่มาเนี่ย มันจะได้อาวุธครบไหมเพราะว่า บางอันมันไม่แถมเว้ยบางอันก็แถมบางอันก็ไม่แถมโคตรตลกเลย นะฮะ หลายๆอาวุธที่มันเป็นปืนเนี่ยลายของ Battlefront อะตัวพวก Beast Morpher ไม่มีให้นะฮะ ก็ต้องรอดูในอนาคตว่ามันจะมีการเปลี่ยนไปหรือเปล่านะครับผม อาวุธที่ได้มาก็เป็น Double Decker เหมือนเดิมนะฮะ ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่เอาตรงๆนะ ถ้าไม่เน้นว่ามันเป็นตัวจาก comic ผมว่าผมไม่ค่อยปลื้มไอ้นี้เท่าไหร่ นะครับผมเอฟเฟกก็เหมือนหนามทุเรียนที่เปลี่ยนแปลงไปได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วนะฮะ หนามทุเรียนอันที่สองนะครับผมเป็นแบบเนี้ยติดเข้าไปแล้ว นะครับ โอเคเกี่ยวกับเรื่องจุดขยับเคลียร์แล้วเนาะ มาดูถึง detail กันบ้างนะฮะ detail ที่มันต่างกันเลยนะ นี่ หัวเข็มขัดนะฮะ หัวเข็มขัดแบนนะครับผม แล้วดูเข็มขัด มันไม่ได้ปั๊มเป็นรูปสัญลักษณ์เหรียญแล้วนะมันเป็นปั๊มเป็นสีลงไปเลยนะฮะ คือประเด็นข้อดีก็คือเราจะเห็นหัวเข็มขัดชัดขึ้นนะฮะ แต่ว่าความคลาสสิกแบบเดิมที่แบบเหรียญไม่ได้ดำเงี้ยมันก็จะหายไป นะครับผม ก็ ถามผมส่วนตัวไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ นะฮะถ้าให้เต็ม 10ผมให้อยู่แค่6กว่าถึง7เท่านั้นเองถ้าไม่นับว่ามันได้ทำให้เราได้ตัวละครจาก comic มาเพิ่มนะผมอาจจะให้ แค่ 6.5 ด้วยซ้ำนะฮะอันนี้ให้เพราะว่ามันตัวละครจาก comic มานะครับ ก็ประมาณนั้นนะฮะก็คิดว่าจบแล้วนะฮะกับการรีวิว Power Ranger Lightning Collection 2 Pack Jason และก็ Trini นั่นเองนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันได้นะฮะเอาไว้เดี๋ยวมีของเล่นใหม่มาเมื่อไหร่เนี่ยทาง Power Ranger Talk Talk จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูกันอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness.